สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขมาบน เลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดเป็นต้นนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 359 ก็มา 2 ตัวนะครับ เลข 3 กับเลข 9 3 ก็ไปเข้าหลักร้อย ส่วนเลข 9 นี่เข้าหลัก 10 นะครับ หวยออก 392 งวดก่อนหน้าแนวทางของอาจารย์ก็มีเลข 5 เข้าหลัก 10 งวดที่ออก 352 แล้วก็งวดที่ออก 309 แนวทางของอาจารย์มา 2 ตัวนะครับ เลข 3 กับเลข 9 ทางเดินเลขของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ฝั่งทางซ้ายมือ 1 กรกฎาคม 68 อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 346 นะครับ 346 สูตรคำนวณเลขมาบน เลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดเป็นต้น ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น รสน. นะครับ เลขเด่นแบบ 5 ตัวของอาจารย์เวียงพิงค์ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 12679 นะครับ 12679 วันที่อยู่ด้านบนนะครับ วันที่ 1 เดือน 7 ปี 68 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 8 ทุกท่าน ก็มาลุ้นกันนะครับ 8 จะมาไหม งวดก่อนอาจารย์คำนวณได้เลข 4 หลุดไปนะครับ หวยออก 392 อีกหนึ่งใบของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำก็จะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 5 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นตัวเดียว วันที่ก็บนสุดนะครับ วันที่ 1 เดือน 7 ปี 68 ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางสายวิ่งออกกำลังกาย เด่นด้านบนด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณของแอดนา งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านล่างนะครับ ฝั่งทางขวามือใบนี้ทุกท่าน เด่นด้านบนแอดนาคำนวณได้เลข3ก็เข้าหลักร้อย แล้วก็เด่นด้านล่างคำนวณได้เลข0ก็เข้าหลัก10นะครับ เข้าทั้งด้านบนด้านล่างทุกท่านหวยออก39206ย้อนไปอีกงวด งวดที่ออก35220เด่นบนหลุดนะครับคำนวณได้7แต่ว่าเด่นล่างเข้าอยู่ทุกท่านได้เลข0นะครับ ทางเลข2งวดหลังสุดประมาณนี้ทุกท่านงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับใครรอใครตามใครถามหาอยู่ เด่นด้านบนนะครับแอดนาคำนวณได้8นะครับแล้วก็ เด่นด้านล่างคำนวณได้9ทุกท่าน จัดไปครับสายวิ่งออกกำลังกาย แนวทางของแอดนานะครับ ด้านบนได้8ด้านล่างได้9วันที่ก็ล่างสุดเลยนะครับวันที่1เดือน7ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น3ตัวนะครับเด่น3ตัว ท้ายรางวัลที่1นะครับสูตรคำนวณของแอดอภิโชค งวดที่ผ่านมาอาจารย์ คำนวณได้0129นะครับ ก็มา2ตัวทุกท่านเลข2กับเลข9เข้าหลัก10กับเข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก392สำหรับงวดใหม่ครับเจ้าของข้อมูลคำนวณได้3 4 5 6ทุกท่าน3 4 5 6แนวทางเด่นบนนะครับเลขเด่นแบบ4ตัว ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางปัก10บนนะครับสูตรคำนวณของแอดนาคิโนงวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับ มีเลข9หวยออก392ทางเดินเลขของอาจารย์5งวดหลังสุดหลุดไป1เข้า4งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับคำนวณได้9012345ทุกท่าน9012345แนวทางปักหลัก10บนนะครับ มาต่อกันที่แนวทางหน่วยบนนะครับของแอดชายกูลหรือว่าแอดคนชายแดนครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ เห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข2อยู่ทุกท่าน ก็เข้าตรงตามตำแหน่งนะครับหวยออก392สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์นะครับอยู่ด้านล่างสุด คำนวณได้78394นะครับ78394แนวทางหน่วยบนนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่น 10 ล่างแล้วก็หน่วยล่างของแอดดั่งเม็ดทรายงวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่ทุกท่าน หลัก 10 ของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีเลข 0แล้วก็หลักหน่วยก็เข้านะครับมีเลข 6หวยออก 06งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับสูตรหลัก 10 ล่าง ของอาจารย์คำนวณได้ 0268 นะครับ 0268 แล้วก็หลักหน่วยคำนวณได้ 24579 ทุกท่าน ก็ลองจับมัดรวม ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ หลัก 10 0268 หลักหน่วย 24579 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่านพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางล่างมาตัวของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับเจ้าของข้อมูลคำนวณได้0กับ1ก็จะมีเลข0นะครับที่เข้าหลัก 10หวยออก 06สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็ใบฝั่งทางขวาเลยนะครับวันที่1เดือน7เจ้าของข้อมูลคำนวณได้1กับ2ทุกท่าน1กับ2แนวทางล่างมาตัวของแอดระเด่น มาต่อกันที่แนวทางของแอดสอสนามบินน้ำนะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นสายใต้นะครับเด่นใต้ทุกท่านหรือว่าเด่นด้านล่าง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้3 5 6นะครับ แล้วก็เด่นสุดก็จะเป็นเลข3นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างใครที่รอใครตามใครถามหาอยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้260ก็มาทั้งหลักหน่วยก็คือเลข6แล้วก็แถมหลัก10มาด้วยนั่นก็คือเลข0งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับหลักหน่วยของอาจารย์ มีเลข0นะครับงวดที่ออก20 สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้360นะครับ360เด่นหน่วยล่างของแอดสอสนามบินน้ำนะครับแคปหน้าจอให้ไว งวดนี้ได้สูตรนี้มาด้วยทุกท่าน สูตรนี้เคยลงให้อยู่นะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาไม่เจอนะครับ งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้2690 ก็มาทั้ง 0 มาทั้ง 6 เลยนะครับ สำหรับงวดใหม่วันที่ 1 เดือน 7 อาจารย์คำนวณได้ 3460 นะครับ 3460 แล้วก็มีแบบมาลัยมาให้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งสูตรคำนวณของแอดสอสนามบินน้ำ มาต่อกันที่สรุปล่าง ของแอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ชุดเดียวที่แอดรัชนกสรุปได้ก็คือ 05 ทุกท่าน ผิดไปแต้มเดียวนะครับ ผิดไปแต้มเดียวหวยออก 06 ย้อนไปอีกงวดที่คำนวณได้ 04 ก็ใกล้เคียงอยู่นะครับหวยออก 20 ทุกท่านงวดนั้น ทางเดินเลข 5 ขออภัย 4 งวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับ มีเข้ามีหลุด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลางครับแอดรัชนกคำนวณได้ชุดเดียวก็คือ 21 ทุกท่าน 21 ตัวเด่นก็คือเลข 2 นะครับ สรุปร่างของแอดรัชนกมีโชค ส่วนแต้มล่าง 2 ตัว อาจารย์คำนวณได้แต้ม 3 ตัวเดียวนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางภาพปริศนาปกแดงงวดที่ผ่านมา เลขกำลังวันจันทร์ของอาจารย์เข้า 2 ตัวมี 6 กับ 3 แล้วก็ 2 ตัวตรงนี้มี 60 ลงไปด้านล่างเข้าตัวกลับ เด่นฝั่งทางซ้ายได้เลข 6 เด่นฝั่งทางขวามือได้เลข 0 3 งวดหลังสุดตามที่เห็นนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบน จัดไปทุกท่าน แนวทางด้านบนก็จะประมาณนี้ เลขกำลังวันอังคาร ของอาจารย์คำนวณได้ 263 นะครับ 263 ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ เด่นฝั่งทางซ้ายของอาจารย์ได้ 5 นะครับ ตัวเดียวโดดๆได้ 9 แล้วก็เด่นฝั่งทางขวามือได้ 2 แนวทางภาพปริศนาปกแดง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ